โอเคครับ สวัสดีครับ ผมเลเชอร์สิทธิ์นะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับน้องแคลร์นะครับ แล้วก็เรากำลังจะทำการบันทึกคลิปนะครับ เกี่ยวกับการสอนการใช้ pointer ในภาษา Golang นะครับ เอาละเบื้องต้นผมใช้หน้าจออยู่ใช่ไหมแคลร์
ใช่ครับ
อ่าโอเค พี่ก็จะมาทำต่อจากคราวที่แล้ว เดี๋ยวพี่จะทำการยุบนะครับ ตรงส่วนนี้ให้มันดูไม่เยอะๆมาก แล้วก็เริ่มพิมพ์กันเลย คราวก่อนเราจะมีอย่างนี้นะผมได้ทำการสร้างโฟลเดอร์ example เก้า ขึ้นมานะครับ แล้วก็ตามนี้แหละ คราวนี้เราก็คงจะเริ่มประกาศตัวแปรกันก็คือ i นะครับ แบบ short form ใช่ไหมเท่ากับสี่สิบสอง ตามนี้นะครับ แล้วก็สร้างตัวแปร p ที่เป็นลักษณะ pointer นะครับ แล้วก็เท่ากับนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องหมาย and ในการบอกว่าเก็บ address ของมันเข้าไปนะครับ ก็โอเคไหมมี warning นิดนึงนะครับแล้วก็
ครับ
m นะครับ แล้วก็ t print นะครับ แล้วก็ i นะครับใส่ double quote ก่อน i นะครับ เท่ากับแล้วก็ comma ก็ p นะครับ อันนี้คืออารมณ์เหมือนกับต้องการแค่ print value นะครับของตัว i ออกมาเนอะส่วนตัวนี้ก็น่าจะเป็น
ครับ
address ใช่ไหมนะครับ
ใช่ครับ
address of i นะครับ ก็ไม่ต้องใส่เครื่องหมายตรงนี้ เอาละเราก็คงจะรันกันเลยนะก็ก็ x นะครับ แล้วก็ go mon แล้วก็ index นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง รันมาแล้วนะครับ สี่สิบสอง ส่วนนี้คือ address นะครับ ก็จะเป็นเลขฐาน สิบหก นะครับ address ของมัน คราวนี้ก็เบื้องต้นเนี่ยนะครับ ก็อันนี้เราจะลองสร้างตัวแปรแบบที่เคยเรามา assign pointer ที่หลังแล้วกัน สมมุติผมตั้งชื่อ พี สอง แล้วกัน ผมเข้าใจว่าก็จะเป็นต้องให้ท้ายตรงกันด้วย ต้องเป็น int ใช่ไหมต้องเป็น star star in นะครับ
อ่า star in แล้วก็วาด้านหน้าด้วยครับวาด้านหน้าพีสอง
อ๋อถ้าดีพอเรานั่นโอเค แค่นี้นะครับถัดมานี่ตรงนี้มันจะขึ้น warning ก็คือไม่ได้ถูกใช้ พี่สามารถขึ้นมาอีกบรรทัดหนึ่งแล้วก็เป็น พี สอง เท่ากับ ถูกปะจะเท่ากับ
ใช่ครับ
p ธรรมดาก็ได้ เพราะ pointer มันเท่ากับ pointer ได้ต้องปะ
อืม
นะครับเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ
ใช่ครับ
หรือจะนั่นก็ได้ อันนี้พี่ก็จะลองพูดคอนเซปต์ดูว่ามันได้ไหมก็โดยการที่อาจจะ <coughs> นะครับ ตรงนี้ก่อน แล้วก็เป็น i แล้วก็เป็น พี สอง ใช่ไหมอ่ามันก็น่าจะได้ค่าเหมือนกัน
ครับ
ถูกต้องปะอ่าได้สี่สิบสองเหมือนกัน เพราะว่าเราเอาค่าของ pointer pointer มันเก็บ address นะครับ อันนี้ถัดมาคืออีกกรณีหนึ่งเช่นอ่าเป็นกรณีของอ่าเขาเรียกไง พี สอง เท่ากับนะครับอย่างนี้ก็ได้ ถูกต้องปะมันก็น่าจะได้ค่าเหมือนเดิมมาแหละ
ใช่ครับ
โอเคปะนะครับเอาละถัดมาคือจะเป็นเคสตรงบริเวณนี้นะครับ ก็คือลองเปลี่ยนแปลงค่ามันดู ก็จะต้องเป็น star นะครับ <coughs> p เท่ากับ star p หารด้วยสองนะครับ แล้วก็ลอง print นะครับ fmt print นะครับ แล้วก็ i เท่ากับนะครับ แล้วก็ใส่ star p เข้าไป ก็มาดูกันนะครับ ผลลัพธ์เป็นไง โอเค ก็ถูกต้องเนอะได้ยี่สิบเอ็ดนะครับเพราะว่ามันหารสอง
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดระบบไม่ happy กับตัวนี้เราจะเป็น พี สอง ได้ไหมก็ได้ ผลลัพธ์ก็ได้ได้เหมือนเดิม เพราะว่าทั้ง พี สอง แล้วก็ p ธรรมดาเนี่ยมันชี้ไปที่อะไร
ตัวไอครับ
ตัว i อ่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่าถัดมานะครับสไลด์นี้ก็จะเป็นกรณีที่เรา mutate นะครับตัวแปร คราวนี้พี่เกียรมานั่งนั่น พี่ก็จะสร้างฟังก์ชันนี้มาเลยแล้วกัน คือ func นะครับ แล้วก็ mutate นะครับแต่จริงๆชื่อเนี่ยมันจะชื่ออะไรก็ได้ ถูกต้องไหมนะครับ
ใช่ครับ
ก็แต่ว่าเราตั้งชื่อว่า mutate แล้วก็ p p ตัวแปรที่เราใช้ในการรับนะครับ คราวนี้เพื่อป้องกันให้มันไม่งงว่ามันคนละตัวกับตัว p เนี่ยก็จะเป็น underscore p แล้วกันนะครับ แล้วก็นะส่วนมากพี่ใช้ syntax underscore เพื่อเป็นการบอกว่าเป็นตัวแปร local นะครับ แล้วก็ใช้เป็น
อืม
star underscore p นะครับ เท่ากับศูนย์แล้วกัน อารมณ์เหมือน reset มันนะครับพี่อยากจะตั้งชื่อตรงนี้เป็นไม่ไม่ตั้งเอาอย่างเงี้ยแหละคืออารมณ์เหมือนเคลียร์ค่าแล้วกันอันนั้นพี่ก็จะมาที่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ mutate นะครับ แล้วก็ใส่เจ้าตัว p เข้าไป ถูกต้องไหมนะครับ แล้วก็จากนั้นพี่ก็จะ print debug ดูว่ามันจะได้ศูนย์ไหม ก็น่าจะได้ศูนย์ถูกต้องไหม
ใช่ครับ
หรือในเคสนี้เนื่องจาก p มันชี้ที่ i ดังนั้นถ้าเกิดเราจะทำอย่างนี้ได้ไหมก็ใหม่บรรทัดหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนจาก p เป็นอะไร เป็น address ของ i ได้ไหม
อืม
ก็ได้ มันก็ลิงก์เป็นตัวเดียวกัน
ได้ครับ
แต่พี่จะลองเปลี่ยนตรงนี้ดูว่าแทนที่จะให้เป็นศูนย์ใช่ไหมก็อาจจะเป็น p บวกหนึ่งแล้วกันมันจะได้แบบอารมณ์แบบเพิ่มขึ้นถูกต้องไหม
อืม
ก็จะเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะครับ ไม่แน่ใจทำนักเรียนยิ่งงงหรือเปล่า งงไหมเนี่ย
<chuckles>
ทันไหม
ทันทันครับ เข้าใจอยู่ครับ
ทันนะ เออทำให้มันดูเป็นลักษณะหลากหลายลูกเล่นนะครับ เอาละก็ในคลิปนี้คงจะเท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากัน โอเคครับ สวัสดีครับ